มันอยากเย็ด
อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันถูกนะ
เอาสิ่งไปพูด
ซื้ออะ
อยาก
ที่กูตรงขอบบน
เปิดมาได้ไงพี่
เห็นไหม
เปิดมาทางไหนเนี่ย
แดงไม่มันมีน้ำตาลไม่ใช่แล้วก็มีสีฟ้าเย็นจัด
ไม่ได้ทำ ไม่อยากทำ
ไม่มีแล้ว
ไม่เคยคิดเคย
เอาเหรองั้นกินนี่ก่อนเลยไส้อั่วไก่ดำ
แต่ว่า
เอาไปเอาจริงๆพูดจริง
ตอนเนี้ย
จริง
ที่
อันนั้นไส้อั่วหมูนี่ไส้อั่วไก่ดำ
ทำจากไก่ชนน่ะอยากจะเนี่ยคนที่เขาเป็น
ชิม พูดจริงพูดจริง
เลย แต่ถ้า
มันไม่ออกไข่อ่ะ
มันช้า
ส่งมาคล้าย
เอามาเปลี่ยนเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน
ไม่ทำไมมันนานๆออก
มึงให้กินอาหารไก่ไข่เปล่าวะ
ให้แล้วให้แล้ว
แฮมมันไม่ไข่
คือถ้าบอกว่าเก่งแล้วเป็นแล้วเรามาจับมือกันเราสเกลเร็ว
แต่ว่า
แล้ว
มันทำยาก
ไม่พี่ว่าไม่น่ายาก
บ้านไปไม่กลับเป็นแกร่างมาหา
เพราะมันง่ายมันเลยทำให้คนหรือเปล่า
ใช่
คือมันสองเรื่องหนึ่งคือมันไม่ได้ content friendly
โกงแล้ว
ด้วยการที่คน
กันแหละ
ที่
ภาพมันไม่เห็นชัด
ไม่ เย็นมากแน่นอน
เป็นชัดมากกว่า
ไม่ใช่เย็น
แต่ถ้าเป็นเสื้อเนี่ยภาพมันเห็นชัด
เพื่อนกูทำไหมนี่
ไม่
มันมีแค่สามสีอ่ะ
พี่เขาดอกไปแล้วเฮียพี่โน้ตดอกไปแล้ว
อันนี้ดำไม่ใช่เลยดำ
ไม่แต่ คือจะบอกว่าเขาอะทำแล้ว
อันนี้ไม่มีครับเป็นโจทย์แล้ว
ผมเคยมียาตัวนึงที่ดูสูตรอยู่เพราะว่า รุ่นน้องผมอ่ะเขาเอามาให้ที่ออฟฟิศแล้วก็เด็กที่ออฟฟิศทุกคนกินแล้วบอกว่าดีมาก แล้วพอผมไปคุยกับเจ้าของแบรนด์ของแบรนด์เขาเลิกไปแล้ว มันทำตอนช่วง ก็ดีตรงที่ว่า เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาไปติดต่อกับเหมือนกับเป็นศาสตราจารย์ทางด้านยาที่มหาลัยใช่แล้วไอ้ศาสตราจารย์คนนี้ความรู้เยอะมาก
แต่ผมพยายาม
เพราะวันนี้จ้า แล้วไอ้ศาสตราจารย์คนเนี้ยไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยก็คืออัดยาเองที่บ้านเลย อย่างนั้นน่าสนใจ เพราะว่าเราได้ราคา ที่เป็นต้นแล้วเราสามารถ
ไม่ถ้าเราเอาสูตรมาเฉยๆ
นี่ไงผมอยากซื้อสูตรแต่ว่าเขาก็ขอติดแบบผมขอติดใบนวมมาด้วยสัก 20% ซึ่งผมไม่อยากให้
ดีใจด้วย
มันไม่ได้ทำที่อะไรเลย
สูตรของอะไรอาหาร
เป็นเจ้าของสูตร
ผมทำการตลาดเยอะมากมาย
สูตรอะไรยังไม่ถามสูตรอะไร
อะไรครับ
สูตร
สูตร
สูตรอะไร
สูตรรูเตี๋ยวอะไรวะ
ไม่ใช่
หมดแล้ว
สูตรยาแก้แห้งครับเฮีย
เอาขวดแม่งมาเลยดีกว่าไหม
ไม่ใช่ถ้า
เออขวดนี้เอาใครเอามาไอ้แสง
มึงบอกเขาไม่ทำ
แสงน่าจะเอามาแสงมันฟังเรา
ผมก็คิดว่าจ่ายทีจบเลยดีกว่า คุณอยากเอาล้านหนึ่งอ่ะคุณเอาไป แล้วก็จบไปเลย ไม่ต้องมานั่งแบ่ง
อายุแก่ยัง
เด็กตัวเจ้าของแบรนด์อะไร30เด็กเด็กอยู่เลย
ถ้างั้นต้องยอมต้องอยากทำจริงๆนะ
ที่ถามนะ
ก็ไม่ได้อยากทำขนาดนั้นผม
เป็นแบบยังไม่ได้ทอดยังไม่ได้ต้ม
แล้วยาอ๋อมันเป็นยาแบบ
ยังไม่ได้ทำ
ต้องมาเคี้ยวกินด้วย มันก็เลย
ยาไว
เลยไม่ได้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอะไรเอาอะไรออกไป
เลยไม่ได้
ใช่มันก็ต้องเป็นยามันเป็น
มันอยู่ที่แพคเกจจิ้ง
เป็นมันแค่
แคปซูลที่เขาใส่
เป็นมันขนาดประมาณไอ้ยาอัลกอเซลซ่าไม่รู้พี่โน้ตพูดไหม ครับ
ขนาดเนี้ย
ไม่เห็นเฮียกินเบียร์แล้วมันรู้สึก
ฝาโซดา แล้วก็เคี้ยว
รู้สึกผิดตานะเฮีย
ฝากกล้องไว้ก่อนจะพ่นควัน
โอ้ยเอาดิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
บายค่ะ
บ๊ายบายดิ๊ดบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
จักรยาน
ค่ะ
เดี๋ยวกูอ่านให้ไลฟ์แล้ว สุขสันต์วันเกิดไทก้า
ภาพแบบกล้องมันสวยอ๋อมันใช้
แซมซัง
ซัมซุง
แซมซังแซมซังสวัสดีพี่ภูมิ
กระเป๋าเลยครับ
น่ารัก
เลือกสีก่อนเลือกสีก่อน
1,900
ภูมิหล่อไม่ต้องเสือกครับ เขา
หัวหน้าเผ่า
ใช้เคียว
นุชชี่มาไหมคะ
ใส่แว่นปุ๊บหล่อปั๊บ
โอ้แม่งตอแหลจริงๆวะ
นี่ไง ต้องอย่างนี้
แม่เขาอยู่นี่
ต้องโดนสักบ้างเฮ้ย เราจะต้องลื่นเริงไม่ได้วะ
เฉยๆ
เอาเลยไหมคุณจะถ่ายคอนเทนต์เลยไหม
กับน้องเนบอ่ะ ได้เดี๋ยวขอกู ดูลายกล้องก่อน
จะดูกล้องหรือจะดูลาย
มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นอยู่เฟรมเดียวกันหรือมันคือ
สองหน้า
2 POV
สบายมา
ขอคิดก่อนขอดีไซน์ก่อน เนี่ยเซลนิดเซลหน่อยยอดวิวขึ้นเลยดูดิ
ยังไม่ได้พูดเลย
ก็แค่เอาหน้าพี่ไปแปะมันก็ยอดวิวมันก็ขึ้นแล้วลิศ
ไอ้ลิ้นผอมลงใช่ไหม
เออทำไมผอมลงวะ
อ๋อผมชอบไปจ็อกกี้พี่
อ๋อจ็อกกี้นั่นกางเกงใน
โดดมา
เฮ้ยอย่างเงี้ย
ระวังระวังระวัง
อ๋อ
เอ้ยทำไมกล้องพี่สวยป่ะ
อันนี้ iPhone บางใช่ไหมฮะตัวบางใช่ไหม
ไม่ถึงโทรศัพท์สวยเลย
ไม่ใช่ iPhone บาง
แต่ว่า
นั่นแหละ
iPhone บาง
ความหมายเดียวกัน
เอาเหรอ
บางบาง
ใครสวยว้าวหัวทอง
ไง อ๋อนี่มันถ่ายได้ทั้งหน้าได้ทั้งหลังด้วย
ใช่
มหัศจรรย์
ได้ใช่
ถ่ายทีเดียวได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเหรอพี่
ได้
มีคลิปอะไรโชว์ไหมนอกจากนี้พี่
เอาเหรอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ที่ถ่ายไว้ที่ตั้งกล้องไว้ที่ถ่ายในห้องอ่ะ
เวลาทำ
ไม่มีพักเลยดิเรา
เดี๋ยวผมคิด wording ก่อน มันต้องแบบว่าอยู่ในเหมือนกับบรรยากาศสังสรรค์แล้วก็ ตอนนี้คืออาจจะต้องอีกสักหน่อยผมว่ากินอีกสักหน่อย
ไปถึงน้องเขาหรือ
นี่เลย
เฮ้ยเฮียประชาธิปัตย์เขา
แล้วทำไม
กลับไปเล่นอีกไหมไม่เอาแล้ว
ทำไม ไม่ได้ไง
ไม่ได้เดี๋ยวแม่งเข้า
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนักแบบสุด
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
อยู่
ๆก็เลยคิดว่าอันเนี้ยแม่ง
บ้าบอ
คือถ้าสูตรมันไม่ได้จริงก็เลย หรือมันไม่ได้จริงหรือมันไม่ได้จริง
น่าจะได้พี่ต้องกลับไปคุยกับเขาเพราะว่าตอนนั้นมันคุยกันไม่จบอะเหมือนกับว่าพี่อยากจะซื้อขาดแต่เขาอยากได้เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เลยบอกเดี๋ยวคิดก่อน
โรงงานอยากเป็นถือหุ้นด้วย
ไม่ใช่โรงงานด้วยคือเจ้าของแบรนด์อะเป็นเด็กคนหนึ่ง อายุ 30 มั้งแล้วก็เพิ่งเริ่มทำในช่วงโควิด แล้วยาตัวนี้มันเป็นยาเคี้ยวมันจะ ขนาดพอๆกับฝาโซดา แต่ว่าเขาเคยมาที่ออฟฟิศพี่มากินเหล้าที่ออฟฟิศ
เป่าเค้กไปแล้วครับ
แล้วก็เขาก็ทิ้งยาไว้แล้วก็วันนั้นกินเหล้ากันยับแล้วก็เด็กที่ออฟฟิศกิน แล้วเขาก็บอกว่าไอ้นี่เป็นตัวที่ เป็นยาแก้ที่ดีที่สุด สมัยก่อนชื่ออูโนวาร์ป อูโนวาร์ป
เฮีย
แล้วเรื่องนี้ก็หายไปนาน แล้วพี่ก็มานั่งคิดว่าถ้าเกิดพี่ทำธุรกิจอะไรที่มัน relate กับการดื่มอ่ะมันง่ายตรงที่ว่าเรา
Into
ก็คือเรา branding ชัดเจนว่าเราเป็นนักดื่ม คนมันก็จะมีเครดิตทางด้านนี้
เข้าใจ
ก็เลยนึกถึงอูโนวาร์ปตอนนี้ก็เลยเมื่อสักประมาณ4 เดือนที่แล้วมั้งพี่ก็เลยโทรหารุ่นน้องคนนี้พอดีเขารู้จักกับน้องนุช ให้มาคุยเขาก็บอกเขาเลิกทำไปแล้วตอนนั้นมันช่วงโควิดเขาตอนนี้เขาต้องทำงานอย่างอื่น แต่ว่าสูตรอะคือเขาไป คิดขึ้นมากับด็อกเตอร์คนหนึ่งก็เป็นเหมือนกับนี่แหละเป็น ด็อกเตอร์
ซึ่งโนว์ฮาวไปอยู่ที่ด็อกเตอร์
สูตรก็อยู่กับด็อกเตอร์คนนี้แล้วด็อกเตอร์คนนี้ก็ ปั๊มยาเองที่บ้าน ซึ่งก็ดีตรงนี้ว่า มันได้ต้นน้ำจริงๆพี่นึกดีไม่ดีอาจจะมีอย.ด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นสายการเมือง
แต่มันจะไม่ผ่านอย.
คือเขา
ไม่ใช่แต่เคยทำแล้วเคยทำขายแล้วก็ต้องผ่านอย.แล้วสิ
เคยแล้ว ใช่น่าจะแบบว่าทำ
ถ้าสูตรนี้นะ
น่าจะมีแลบมีอะไรของเขาที่เขาคือมัน แม่น้องเนี่ยพ่อแม่น้องเนี่ยเป็นนักการเมือง
งั้นแปลว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดตอนนี้ก็แค่ปั้น branding เหรอพี่
ก็คือต้องตกลงว่าขอ ซื้อสูตรขอซื้อสูตรจบแล้วก็ ค่อยแบรนด์
พี่ถ้าเขาอยากได้แต่อย่างนั้นแต่แรกอ่ะเราน่าจะคุยกับด็อกเตอร์คนนั้นง่ายกว่า ว่าเขาอยากได้ราคาหรืออยากได้สูตรเพราะน้องคนนั้นเขายังถือหุ้นอยู่ป่ะ
เจ้าของอ่ะคือน้อง
แต่
เนี่ยจ้างด็อกเตอร์ทำยา
ก็งั้นก็แค่คุยว่าเขา
ก็คุยด็อกเตอร์โดยตรง
สวัสดีครับทุกคน
ว่า แต่ไม่เราก็
ราคาเท่าไหร่หรือน้องคนนั้นอยากจะทำด้วยกัน
พัดลมเหรอลูก
ใช่น้องอะอยาก
ไหม
สวัสดีนะคะ
น้องอยากทำด้วยแต่พี่ไม่อยากทำน้อง
งั้นก็แค่ exit แล้วขอซื้อสูตรเลยพี่ด้วย
ครับ บ๊ายบายครับ
ด้วยมูลค่า
ครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ ก็คุยกันตอนนั้นมันก็เลยไม่จบก็เลยพี่ก็ไม่ได้คีย์ที่จะทำขนาดนั้นก็เลยไม่ได้
เพราะพี่ไม่เห็น value ขนาดนั้นหรอ
follow up คือ เขาสิ่งที่เขาขอมาพี่ก็ไม่ได้อยากเราไม่อยาก partner กันแล้วเราก็ยุ่งๆด้วยก็เลย โอเคก็เลยคิดว่า
หมายถึง
เพลงโปรดเลย